สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสายชาร์จหัว Lightning ของ iPhone กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสายชาร์จแต่ละยี่ห้อมีหลากหลายราคาเขาทำประสิทธิภาพการชาร์จได้เป็นยังไง ซึ่งการรวบรวมครั้งนี้ผมว่าเป็นการรวบรวมที่มากที่สุดเท่าที่ในไทยเคยทำมาแล้วครับ ติดตามกันครับ สนับสนุนโดย iStudio by Copperwire คิงพาวเวอร์ออนไลน์ ดอท คอม ทางเลือกใหม่สำหรับนักเดินทาง ผมไปอ่านกระทู้พันทิปของคุณข่าววงนอกครับ ก็คือเขาจะมี test ตัวสาย Lightning แล้วก็ขึ้นหัวข้อว่าสาย Lightning ดีๆ ไม่มีในท้องตลาดเลยหรือทดสอบ ก็เลยเกิดความคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้แล้วก็ต่อยอดจากของคุณข่าววงนอกซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณข่าววงนอกนะครับที่ทำให้ได้ไอเดียนี้ขึ้นมา แล้วก็พยายามไปรวบรวมสายชาร์จ Lightning ให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งสายชาร์จ Lightning ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายเกรดหลายราคา กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไม่เกิน สามร้อย บาทครับ ยี่ห้อไม่ดังมาก ไม่เห็นอยู่ใน iStudio กลุ่มที่สองจะสายมาตรฐานก็คือสาย Apple ที่มากับกล่อง ปัญหาของสาย Lightning เนี่ยที่ทุกคนบ่นก็คือของ Apple เนี่ยมันห่วยในเรื่องในเรื่องคุณภาพการผลิต ถ้าคุณภาพดีแล้วเป็นเทียบเท่าสาย Lightning ของ Apple เนี่ยก็คือจะกลายเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น third party ซึ่งจะได้เป็นหัว Lightning แล้วก็มีตรา เอ็ม เอฟ ไอ คือจะเป็น Certificate ของ Apple ที่ออกให้ผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานก็คือต้องขอ license จาก Apple ด้วย ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็จะมีทั้งผมมีทั้งสายที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ แล้วก็สายที่ไม่ใช่ เอ็ม เอฟ ไอ อย่างเช่นของ Remax ก็จะไม่มี เอ็ม เอฟ ไอ เพียงแต่บอกว่าใช้กับ iPhone ได้ไม่ได้ prefer ถึง iPad สำหรับการทดสอบตัวสาย Lightning นะฮะเราก็จะทำตามคุณข่าววงนอกนะครับเขาจะมีตัววัตต์มิเตอร์ครับไว้วัดกำลังไฟเห็นตัวเลขชัดเจนนะก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งผมก็ไปซื้อตามมาก็ได้เป็นหน้าตาเดียวกันเลยครับ โดยตัวนี้พอเราเสียบตัวอะแดปเตอร์ไปครับชาร์จกับอุปกรณ์เนี่ยมันจะกำลังไฟที่ปล่อยออกมาสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทดสอบนะครับ ก็หลักๆเป็น iPhone หก iPad Air สอง ซึ่งทั้งสองเครื่องเนี่ยผมเลี้ยงไฟ iPhone อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Air สอง ผมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ผมใช้เป็น สิบสอง วัตต์อะแดปเตอร์ ห้า วัตต์ของ iPhone มาจากกล่อง แล้วก็มีอะแดปเตอร์ที่เป็นแถมมาแล้วก็มีปลั๊ก ปลั๊กอันนี้เป็นรางปลั๊กของ Belkin สายราคา สามร้อย บาท สายราคากลุ่ม ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วมีผลเอฟเฟกกับตอนชาร์จหรือเปล่า ความซีเรียสของกลุ่ม สามร้อย บาท ควรจะ concern ไหม หรือเราต้องซื้อสายแพงอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Setup Standard ด้วยสายของ Apple ก่อน ผมเริ่มจาก test ด้วยสายปกตินี่ก่อนนะครับ เราตั้งไว้แล้วว่าให้จับเป็นตัววัตต์ว่าไฟออกมากำลังวัตต์เท่าไหร่ สาย Apple กับอะแดปเตอร์ Apple เองเนี่ยที่ ห้า วัตต์ปล่อยไฟออกมาได้ หกจุดสาม หกจุดสี่ วัตต์อะแดปเตอร์ที่เป็น No Name ได้ไฟที่ เจ็ดจุดสาม ถัดมาครับใช้อะแดปเตอร์ iPad ของตัว iPad เนี่ย สิบสอง วัตต์ ไฟค่อนข้าง vary มาก ถัดมาเรามาดูตัวของ iPad Air สอง ว่ารับไฟที่กี่วัตต์นะครับ ก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง วัตต์ อันนี้เป็นสาย Lightning ที่มากับตัวเครื่อง ไฟขึ้นไปที่ สิบสี่ วัตต์ นี่นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ของ iPhone มาชาร์จ iPad ได้ไหมอลองดูครับ ก็ไฟก็ขึ้นครับ แต่ก็จะชาร์จอยู่ที่ หก วัตต์ หรือถ้าใช้อะแดปเตอร์ต่างหาก เสียบไป มาที่ เจ็ด วัตต์ ก็คือสายเนี่ยเดี๋ยวเราไปค่อยๆดูกันว่ามันมีผลหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวสายเนี่ยเดี๋ยวผม test ให้ดูเร็วๆก็คือ ถ้าเป็นสายที่มัน พังแล้วเนี่ยมันยังให้ไฟได้อยู่หรือเปล่านางก็ยังปล่อยไฟได้เต็มประสิทธิภาพอยู่ที่ สิบสี่ วัตต์ แต่ถ้าแนะนำให้ใช้ไหมก็ไม่ควร เพราะมันแบบ ฉนวนนั้นไปหมดแล้วครับ ทีนี้ด้วยความที่สายของ Apple เนี่ยมันมีหลายแบบครับคุณผู้ชม มันก็จะมีหัวที่เป็นอะแดปเตอร์ ถ้าคุณผู้ชมใช้ iPhone iPod รุ่นเก่าจะเป็นหัว สามสิบ pin เนี่ยครับ ทีนี้มันจะมีอะแดปเตอร์ขายแยกนะฮะ ขึ้นมา สิบสี่ วัตต์เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสายของ Apple สามสิบ pin แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ Lightning สามสิบ pin ของ Apple เหมือนกัน ก็จะอยู่ที่นี่ประมาณนี้นะครับ สายต่อไปนี่ผมหยิบของยี่ห้อเย่ครับ เย่เป็นสายที่ได้รับ เอ็ม เอฟ ไอ ความยาว หนึ่ง เมตร ตัวสายของเย่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบสายแบน เรามาดู สายแบนค่อนข้างหนานะ บางยี่ห้อทำจะสายจะบางกว่านี้ แล้วจะงอได้เยอะกว่านี้ เย่จะแบบพองอมันจะอยู่ทรงหน่อยไม่ไม่คลายตัว เนี่ยผมม้วนๆเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ทรงประมาณนึง ผมงอให้ดูว่าความโค้งความบิดเบี้ยวเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วกันนะ ถ้าเทียบกับหัวของ Apple เนี่ยตรงเนี้ย ของ Apple เนี่ยคือตรงหุ้มตรงเนี้ยมันอ่อน เพราะฉะนั้นมันงอได้ถึงตรงนี้เลย แต่ของเย่เนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันแข็งเป็นพลาสติกแข็ง อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน เรามาดูประสิทธิภาพกันว่ามันปล่อยไฟเท่าไหร่นะครับ ถัดมามาดูเป็นสาย No Name ครับ เป็นสายที่จริงๆแล้วมันมีการออกแบบที่ดี อันนี้ผมซื้อมาน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หัว Micro ยู เอส บี ด้วยในตัว เออพอมัน No Name มันเห็นชัดนะคุณผู้ชม ก็คือสายมันเบาแบบ เบาแบบไม่มีน้ำหนักอะถ้าเทียบกับสาย Apple ดูดูแล้วอีสาย สายแบบ no name เนี่ยเหมือนข้างในมันก็ไม่มีอะไร แล้วก็ตัวสายนะฮะตัวคุณภาพสายเนี่ยอันนี้ผมให้ดูว่าเส้นมันบางกว่า ตรงช่วงที่เป็นการงอหรืออะไรเงี้ยส่วนพอเป็นสาย no name นะฮะมันก็จะไม่ได้เป็น เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยดูนะครับคุณภาพตัวหัว อันนี้จะเห็นชัดนะครับ ว่าแบบ อันนี้มันทำมาแบบ ไก่กาอาราเล่มาก นี่นะฮะ สายเนี่ยผมใช้มาพักหนึ่งแล้วครับก็จะชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหัวแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ขึ้นขึ้นแต่ว่า accessory นี้อาจจะใช้ไม่ได้กับ iPad เครื่องนี้ ถ้าในกล่องมันเห็นแพ็กเกจได้เนี่ยมันเห็นหัวตรงนี้สังเกตว่าหัวมันควรจะแบบสะอาดสะอ้านอ่ะมันไม่ควรเป็นแบบหัวบางๆอย่างเงี้ยอันนี้คือพอเอานิ้วขูดๆเนี่ยมันแทบไอ้ตรงที่เป็นเพลททองแดงทองเหลืองอะไรมันแทบจะหลุดเลยครับถัดมามาดูสายยี่ห้อ Gosh ครับนี่นะครับตัวกล่องของ Gosh บอกว่าทำหน้าตาเนี่ยก็คือเป็นสายถักด้วยนะแล้วก็บอกว่าเป็น heavy duty charge and sync cable ความยาวสายคือหนึ่งเมตรข้อดีพอเป็นสายถักจริงๆก็ทุกยี่ห้อครับพอเก็บอย่างเงี้ยม้วนเก็บอย่างเงี้ยมันอยู่ทรงแล้วมันไม่ไม่คลี่ออกเองอันนี้ก็คือเป็นหัว เอ็ม เอฟ ไอ นะครับก็จะคุณภาพเดียวกับของ Apple ตัวคุณภาพสาย ฉนวนถ้าเทียบกับสายมาตรฐานตัวฉนวนตรงนี้ทำเป็นพลาสติกแข็ง เนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวผมงอให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่าเรามาดูประสิทธิภาพกันว่าเป็นยังไง ถัดมาเรามาดูสายยี่ห้อ มิไรเทคนะครับสายยาว หนึ่งจุดสอง เมตร อันนี้ผมเชื่อตามสเปคเลยนะตัวสายเป็นสีเขียวไม่มั่นใจจริงๆว่ามีสายสีอื่นหรือเปล่านะครับถ้าทำสีเขียวมาควรจะมีสายสีอื่นเนาะตัวสายเนี่ยมิไรเทคข้างหลังเขียนเป็น Logitech Corporation อ่าอันนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Logitech ตัวสายเป็นแบบกลมถ้าเทียบกับสายของ Apple จะเห็นชัดว่าจะหนารอบวงหนากว่าของ Apple หุ้มกันงอกันอะไรตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบแข็งผมงอให้ดูตัวหัวก็เป็น เอ็ม เอฟ ไอ เรามาดูประสิทธิภาพของสาย Miratech กันครับ ถัดมามาดูสายยี่ห้อ Just Mobile นะครับ รุ่น Alu Cable แอล อี ดี รับไฟ สองจุดสี่ เอ ก็คือได้ถึง สิบสอง วัตต์ ตัวหัวเนี่ยก็คือมีไฟแสดงสถานะตอนชาร์จอยู่ แล้วก็ตอนเต็มก็จะเป็นไฟสีแดงกับสีเขียว ตัวสายความยาว หนึ่ง เมตร ตัวสายเนี่ยก็ยังเป็นเป็นฉนวนแบบธรรมดาอยู่ เป็นสายกลม ฉนวนการงอจะสั้น แต่ก็จะแข็งนะ จะแข็งกว่าของ Apple แต่ก็ยังงอได้ อ่ะเรามาดูประสิทธิภาพของสายกันว่าเป็นยังไง ถัดมามาดูสาย Lightning ยี่ห้อ Belkin ครับนะครับ เป็นรุ่น Mix It ตัวหัวข้อต่อเป็นงอ เก้าสิบ องศา ตัวสายเนี่ยความยาวก็คือเขาบอกว่า หนึ่งจุดสอง เมตร ก็คือเขางอมาให้แล้วอ่ะ เป็น ข้อต่อตัว L ถ้าดูด้วยตาเปล่าของผมเองเนี่ย สายของ Belkin จะหนาหนากว่านิดนึง ผมงอให้ดูว่าเป็นยังไง ตรงด้านนี้กันสายงอ อันนี้เป็นพลาสติกแข็งนะ มันจะสองด้านมันจะไม่เหมือนกันก็เลยต้องพูดถึงหน่อย เรามาดูประสิทธิภาพสายครับพอเป็นสายข้อต่อข้องอตัว L ก็แปลกดี อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์แถม เจ๋งมาแล้วครับคุณผู้ชม ไม่สามารถใช้ได้แล้วครับ อันนี้แบบเรียวมากครับคุณผู้ชม มันเจ๋งกระบงไปเลยครับ คือหน่วยหรือสาย Belkin มันเลือกอะแดปเตอร์ด้วย อ่ะเดี๋ยวดูว่าถ้าเราเปลี่ยนอ่ะเราเปลี่ยนให้ดูอีกรอบนึง เอาเป็นอะแดปเตอร์ห้าวัตต์ปกตินะ ขึ้นปกติครับก็เป็นสายที่มี นิดนึงว่าสายยี่ห้อดี อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันว่ามันเลือก อะแดปเตอร์ด้วยเหมือนกัน นี่ครับ ใช้ไม่ได้ ผ่านไปครับ ถัดมาเรามาดูสายยี่ห้อ Just Mobile เป็นอีกรุ่นนึงนะครับ เป็นรุ่น Alucable Flash Mini นะฮะ ตัวสายเนี่ยเขาบอกว่าเขายาวอยู่ที่ สิบ เซนครับ สี่ นิ้ว ก็คือสั้นมากจริงอันนี้กางมาแค่นี้ครับ เป็นสายแบนนะครับ มันเหมาะกับใช้นอกสถานที่ตอนที่แบบพก power bank แล้วคุณสามารถที่แบบสายจะได้ไม่ไม่ยาวมากสำหรับคนที่อยากได้สายสั้น ตรงนี้จะค่อนข้างแข็งนะ คุณภาพสายผมงอสายตรงนี้ให้ดูก่อน อ่าตอนเสียบหัวนี้ต้องยก โอ้นี่มาเป็นเป็นกำมือเลยครับคุณผู้ชม ผมไม่มีกล่องมานะ ก็คือเป็นสายยี่ห้อ Energy Energy เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ทำสายพวกนี้มานานแล้ว น่าจะสัก สาม เมตรครับ สาม เมตรได้เนาะ โหดูความหนาของสายเทียบกับสายมาตรฐาน หนาบางต่างกันแบบ heavyweight กับ lightweight นะครับคุณผู้ชม ตัวหัวเป็น เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ก็คือแบบหนาแบบหนาเลยอะคุณผู้ชม อ่าผมงอให้ดู ตั้งแต่ตรงตรงที่หุ้มตัวหัว Lightning เนี่ย จนมาถึงตรงช่วงตรงเนี้ยข้อต่อ ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกแข็งชิ้นเดียว สายยาวมีประโยชน์อะไร นอกจากสมมติเล่นบนเตียงก็คือตอนไปเที่ยว ยิ่งถ้าเป็น backpack เนี่ยปลั๊กอยู่ไกลมาก หรืออยู่สูงมากเนี่ย การที่ได้สายยาวเนี่ยมันทำให้ เราสามารถวางโทรศัพท์อยู่กับพื้นหรืออยู่กับโต๊ะ ที่ด้านล่างที่ต่ำหรือแบบห่างกันมากๆได้สะดวกกว่าอ่ะเรามาดูกันครับกันว่าตัวประสิทธิภาพของสายเนี่ยเป็นยังไง ถัดมาเรามาดูสายยี่ห้อ Energia ครับ เป็นรุ่น Alubrass ครับ ตัวสายความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ตัวสายเป็นสายถัก ข้างนอกเป็นไนลอน หัวมันจะมีเป็นไฟแสดงสถานะตอนชาร์จให้ด้วย ตรงหัวเนี่ยเขาจะมีด้านเนี้ยเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งตอนชาร์จ ตัวสายเนี่ยเป็นไนลอนถัก ก็จะแบบแข็งๆหน่อยนะครับตรงนี้ ข้างในมันจะเป็นเหมือนโครงโลหะครับ มันก็เลยแบบยังอยู่ทรง ถ้าเทียบกับสาย Apple แล้วมันก็จะเห็นความแตกต่างขนาดของสายนะฮะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูก็คือมันก็จะหนากว่าของ Apple นะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันครับว่าสายของ Energia เป็นยังไงกันนะครับ ซึ่งไฟตรงเนี้ยมันจะวิ่งตามที่เราชาร์จอยู่ คือทำให้เราเห็นสถานะว่าชาร์จเต็มไม่เต็มหรืออะไรยังไง ถัดมาเรามาดูสายยี่ห้อโมชิเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทุกคนพูดถึงกัน เป็นสายกลมตัวหัวตรงนี้น่าจะเป็นพลาสติกแล้วทำเป็นเคลือบสีนะ ตรงนี้มียี่ห้อสกรีนโมชิ ตัวพันสายไฟมาให้พร้อมในตัว ความยาวสายคือหนึ่งเมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของสายโมชิกับ Apple จะใกล้เคียงกัน วิธีการกันตัวตรงนี้ก็จะคล้ายๆกัน ของโมชิก็แน่นอนเป็น เอ็ม เอฟ ไอ ด้วย อ๋อ ตรงนี้เขาจะแข็งกว่าของ Apple นะ อ่าเดี๋ยวผมงอให้ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ค่อยโยกเหมือนของ Apple ทดสอบประสิทธิภาพมันครับ ถัดมาเป็นสายยี่ห้อ Remax ครับ เป็นสายที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะ เพราะว่ามันเป็นสายราคาถูก ตัวกล่องเนี่ยเขียนว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สายเนี่ยเป็นสายแบนนะ ผมมี สอง รุ่นเลย เดี๋ยวทำให้ดู ตัวกล่องไม่ได้เป็น เอ็ม เอฟ ไอ ผมเห็นโอ้โหราคายี่ห้อ Remax ค่อนข้างหลากหลาย อันแรกเนี่ยเป็นหัวเดียวก็คือเป็น Lightning ตัวสายเนี่ยจะค่อนข้างเด้ง มันก็อยู่ประมาณนี้ ตัวเนี้ยมันจะบาง ตรงนี้ตัวกันสายงอนมันจะสั้นนิดเดียว แต่ด้วยความสายแบนเนี่ยมันจะไม่งอมากนะครับ ตัวสาย Remax อันนี้ผมใช้มาน่าจะร่วม สามสี่ เดือนยังใช้ได้อยู่นะครับ อีกสายหนึ่งเป็นสายแบบ ทู in วัน ก็คือเป็นหัว Lightning ด้วย แล้วก็พอถอดออกมาเนี่ยเป็นหัว Micro ยู เอส บี ตัวคุณภาพสายตรงนี้วัสดุเดียวกันเป็นสายบางๆ เป็นแบนๆ ทั้งสองรุ่นไม่ได้ เอ็ม เอฟ ไอ นะอ๋อข้อดีของ Remax ที่ผมชอบเนี่ยก็คือ หัวตรงเนี้ยมันเสียบได้สองด้านเลย พลิกด้านไหนก็ได้ อันนี้เป็นยี่ห้อที่แบบ ผมชอบก็เลยซื้อมา Remax เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวสาย Remax ทั้งสองอันเป็นยังไงพร้อมๆกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูสายกันนะครับ ก็คือผมใช้เป็นหัว Lightning อันเดียวก่อนเสียบ เสียบชาร์จกับ iPad นะครับ คือไฟเข้าแต่ตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นว่ามันได้เท่าไหร่ อันเนี้ยก็คือขึ้นนะ ถ้าเห็น อ่าแล้วนี้ก็ขึ้นแน่นอนพอมันไม่เป็นหัว เอ็ม เอฟ ไอ มันก็จะขึ้นว่าอ๋ออาจจะใช้กับ iPad ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ประเด็นคือตรงนี้ไม่ขึ้น อ่านี่นะครับ เป็น iPhone สายนี้ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันแต่ชาร์จได้ แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิม นี่นะครับ เอามาเป็นอะแดปเตอร์กันต่อครับ อันเนี้ยผมใช้อยู่เนี่ยมันคือประเด็นว่าบางทีมันชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ แต่จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะชาร์จได้มีประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันแบบต้องมาขยับปลั๊กหรืออะไรอย่างงี้ผมลองขยับเสียบใหม่ดูก่อนนะครับ ก็เหมือนจะชาร์จ อ่าไฟขึ้นละ เดี๋ยวได้มั่ง เดี๋ยวไม่ได้มั่ง แต่พอได้ก็ชาร์จได้ปกติ สายรุ่นหนึ่งของ Remax เป็นหัว ทู in วัน นี่นะครับ ของ Remax เนี่ยจะจ่ายไฟไม่เต็มเท่าที่สายของที่ได้ เอ็ม เอฟ ไอ หรือ Made for iPhone iPod iPad ถัดมาเรามาดูสายของ Native Union นะครับ เป็นรุ่น Belt Cable เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นสายความยาว สาม เมตร ตามที่เขาเขียนนะ ตัวสายเนี่ยจะเป็นด้านนอกเป็นเหมือนสายถักนะ เป็นไนลอนถัก ในร้านเนี่ยมีรุ่นที่เป็นสายยาว หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดสอง เมตร ประมาณนี้ด้วยขาย แต่อันนี้ผมได้มาที่เทสเนี่ยเป็นสาย สาม เมตร ตัวหัวเนี่ยตรงนี้เป็นพลาสติก โยกแล้วก็หัวจะแบบไม่ค่อยขยับอะ ที่รัดสายเป็นหนังมาให้ด้วย เรามาดูประสิทธิภาพกัน อีกยี่ห้อหนึ่งเราจะมาดูยี่ห้อ Pantone นะครับด้านนอกจะเป็นไนลอนถักทำเป็นสีซึ่งผมเข้าใจว่ามีสีอื่นด้วย สีที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นสีฟ้าสลับเขียวนะครับ เป็นหัว เอ็ม เอฟ ไอ เหมือนกัน ขนาดสายผมเทียบให้ดูกับของ Apple จะหนากว่าของ Apple อยู่ประมาณหนึ่ง ตัวข้อต่อตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งนะ ขยับแทบจะไม่ได้ผมไม่ได้เลยแหละอ่าผมงอให้ดู นี่ครับ มาดูประสิทธิภาพกันครับว่าเป็นยังไงสาย Pantone อีกสายนึงครับ เป็นสายที่ผมว่าพิเศษก็คือเป็นสาย Micro ยู เอส บี ก็คือเป็นสายที่แถมมาจากสักสักสิ่งหนึ่งที่ผมซื้อ แล้วก็เป็นหัวอะแดปเตอร์ Micro ยู เอส บี to Lightning ที่ Apple ออกมาเนี่ยก็คือราคา หกร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มันมีส่วนช่วยทำให้การชาร์จเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มาดูว่าถ้าเป็น Micro ยู เอส บี อย่างเดียวเนี่ยชาร์จไฟให้ผมมี Android ของคนโปรดอยู่เนี่ยเขาจ่ายไฟอยู่ที่กี่วัตต์ แล้วพอเสียบหัวเนี่ยมาเสียบกับพวกเนี่ยเขาจ่ายไฟได้ที่กี่วัตต์เลยลองดูกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็คือสาย Micro ยู เอส บี เนี่ย จ่ายไฟให้ แซด สอง เนี่ยอยู่ที่ไล่ๆกับ iPhone แล้วฮะ ก็คือเราจะเอามาเสียบกับหัว Lightning ที่เป็นอะแดปเตอร์ของ Apple จากที่เมื่อกี้เรา test กันไปร่วมสัก สิบ กับ ยี่สิบ เส้นนะครับ ก็คือตัวสาย Lightning เนี่ย ตัวสาย Remax เนี่ยที่ test กันไปทำได้ไม่เท่ากับสายที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ หรือเราอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยมันคือมีอะไรที่แตกต่าง มีชิปที่เขาบอกว่ามีชิปอยู่ข้างในมัน boost ไฟขึ้นมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า แล้วก็สายที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ อันนี้ผมเลือกของเย่มาครับ แล้วก็สายที่ทำให้เราคาใจก็คือของ Remax เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนแกะออกมาเนี่ยแต่ละสายเนี่ยก็คือสายที่ไม่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ สายเป็น เอ็ม เอฟ ไอ แล้วก็สาย Apple เนี่ยข้างในเป็นยังไงติดตามกันครับ หลังจากที่เราแกะทั้ง สาม เส้นนะฮะมาพักหนึ่งเนี่ยเราก็ค้นพบความแตกต่างนอกจากเรื่องตัวชิปพอเปิดมาเนี่ยมันจะมีฉนวนหุ้มอยู่ทั้งสองเส้นอันนี้ก็คือของของ Apple เนี่ยผมแหกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีตัวโลหะเนี่ยป้องกันซีลอยู่อีกชั้นหนึ่งซึ่งก็จะเหมือนหัว เอ็ม เอฟ ไอ อนุมานนะว่าถ้าเป็นหัวที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะพยายามแกะสายอื่นด้วย ก็คือจะมีโลหะหุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่ง ส่วนสายที่ไม่ได้เป็น เอ็ม เอฟ ไอ อย่างเส้นนี้ก็คือพอแกะมาแหกมาปุ๊บมันก็จะเจออย่างนี้เลย แล้วก็ค้นพบข้อสังเกตของหัว Apple แล้วก็หัว เอ็ม เอฟ ไอ อีกแบบหนึ่งก็คือพอแกะๆไปครับ มันหุ้มฉนวนหลายชั้นมากคือชั้นที่เป็นพลาสติกที่เราเห็นเป็นสีๆของของแต่ละยี่ห้อ แกะมาเสร็จก็จะเจอเป็นโลหะอันนี้ก่อน พอเรารื้อออกมาเสร็จ อันนี้เรารื้อหัว Apple ที่มันเสียเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเราจะเห็นว่ามีชั้นเปลือกของพลาสติกเนี่ยอยู่อีก แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นซิลิโคนใสๆขุ่นๆใสๆนะครับ อยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนของที่เป็นสาย เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ย อันนี้ของเย่เนี่ย ก็คือถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีฉนวนที่เป็นชั้นใสๆเหมือนกัน ก็คือเป็นสเปคเดียวกับของสาย Apple ซึ่งจะแตกต่างกับสายของ Remax ที่ในกลุ่มราคาไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ มันจะไม่มีฉนวนหุ้มแบบนี้นะ ของ Apple เนี่ยพอแกะไปเนี่ยแงะตัวโลหะที่มันหุ้มสายอยู่เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เป็นกันงอเนี่ยมันมันขึ้นมาถึงตัวข้างในสายที่เป็นสีขาวตรงนี้ครับ ตัวฉนวนชั้นในสุดเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นซิลิโคนของ Apple จะมีอยู่แต่น้อยมากฮะแต่คือทำให้รู้ว่าอ๋อมันหุ้มสามชั้นก็คือเป็นชั้นซิลิโคน ชั้นเอ่อของตัวโลหะ แล้วก็เป็นข้างนอกก็เป็นก็เป็นตัวพลาสติกที่เราจับกันกลายเป็นว่าของที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ อย่างของเย่เนี่ยงานเรียบร้อยมาก แล้วก็แกะยากมากกว่าของ Apple ซะอีกอ่าตรงข้อข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยครับมันลงไปถึงตรงข้อตรงนี้เลย ซึ่งของ Apple จะแค่ตรงนี้จะสั้นกว่า อันนี้คุณภาพดีมากจริงข้างใน ส่วนของที่ไม่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอแกะมาเนี่ยมันเจอชิปเลย เทียบกับสายที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยพอแกะมาเนี่ยอันนี้มันจะมีโลหะอยู่ด้วย อันเนี้ยไม่มีอะไรเลย แกะมาแล้วเจอวงจรเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ก็ตัดสินใจเอง อันนี้ผมไม่ตัดสินใจให้เพราะแล้วแต่คุณเห็นความสำคัญตรงนี้หรือเปล่า เทียบกันให้ดูนะครับ แหกมาแล้วก็เท่านี้เลย สรุปครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเห็นเราดูว่าประสิทธิภาพเรื่องการชาร์จไฟเป็นยังไงในแต่ละยี่ห้อก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อทำได้เหมือนเหมือนกัน แม้กระทั่งที่จะใช้กับตัว อะแดปเตอร์แบบ no name ก็มีการเลือกเหมือนกันสายบางยี่ห้อก็เลือกอะแดปเตอร์เหมือนกัน หรือสายบางยี่ห้อก็ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพอย่างที่เราเข้าใจกันตรงนี้ ถือว่าเป็นเป็นอะไรเป็น guideline ในกลุ่มประมาณสักสิบกว่าเส้น ส่วนที่แกะให้ดูนะฮะคือให้รู้ว่าข้างในเนี่ยมันต่างกันยังไง ฉนวนต่างกันแน่นอน ประสิทธิภาพอย่างที่เห็นกันไปแล้วก็คือ สายที่ไม่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยมันจะได้พอเอาไปชาร์จ iPad เนี่ย มันจะได้ไม่เต็มวัตต์ที่ iPad ต้องการก็คือ สิบสี่ วัตต์ตรงนั้นสำหรับ iPad Air สอง นะครับ ซึ่งจะได้ต่ำกว่าสาย Apple ตรงนี้ถามว่าสาย สองร้อย สามร้อย หรือแบบร้อยกว่าบาทผิดไหมก็ไม่ผิดถ้า คุณผู้ชมพอใจที่มันจ่ายไฟได้แค่นี้ซึ่งถ้าชาร์จกับ iPhone เนี่ยหรือโทรศัพท์รุ่นอื่นไม่เป็นไร ไปชาร์จกับ iPad เนี่ยอันนี้จะมีปัญหาว่ามันชาร์จได้ช้ากว่า เรื่องความเสถียรสายบางเส้นที่ผมซื้อมาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มันชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้าง รวมถึงแม้กระทั่งสายยี่ห้อดังๆ อย่าง Remax เองก็บางครั้งก็มีปัญหาโอเคเคลมได้ใช่ แต่คือปัญหาเหมือนกันว่ามันชาร์จไฟไม่เข้า อันนี้ก็เป็นไม่ได้ผิดไม่ได้ถูก อยู่ที่ว่าเราพอใจหรือเปล่า เรารับได้หรือเปล่า กับประสิทธิภาพที่เขาทำได้ตรงนี้